สวัสดีครับ กลับมาพบกับการรายงานและคาดการณ์สถานการณ์ฝุ่นละอองประจำวันกันนะครับสำหรับวันนี้เรามาเริ่มกันที่พื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับสถานการณ์ฝุ่นละอองวันนี้ของกรุงเทพมหานครและปริมณฑลเนี่ยสถานการณ์ถือว่าดีขึ้นกว่าเมื่อวานนะครับหลายๆพื้นที่เนี่ยเริ่มกลับมาอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานแล้วครับแต่ว่าก็ยังคงมีบางพื้นที่นะครับที่ตอนนี้เกินเกณฑ์มาตรฐานอยู่ครับ สำหรับพื้นที่ภาคเหนือนะครับภาพรวมเนี่ยถือว่าอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานเช่นเดียวกันนะครับมีเพียงแค่จังหวัดน่านแล้วก็พิษณุโลกนะครับที่ตอนนี้อยู่ในระดับที่เกินเกณฑ์มาตรฐานครับ แต่ว่าวันนี้นะครับสำหรับพื้นที่ภาคอีสานนะครับ หลายๆจังหวัดนะครับตอนนี้นะครับอยู่ในระดับที่เกินเกณฑ์มาตรฐานในหลายๆจังหวัดเลยนะครับสาเหตุหลักก็อันเนื่องมาจากสภาพอุตุนิยมวิทยานะครับที่ไม่เอื้อต่อการระบายฝุ่นละอองนะครับประกอบกับวันนี้นะครับข้อมูลจุดความร้อนจากจิสด้านะครับเราพบจุดความร้อนทั้งประเทศนะครับทั้งสิ้น สองร้อยยี่สิบสี่ จุดครับซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยเราพบในพื้นที่ภาคอีสานแล้วก็พื้นที่ภาคกลางนะครับบางส่วนของพื้นที่ภาคเหนือนะครับและเช่นเคยว่าเราพบเจอในการเผาในพื้นที่เกษตรเป็นหลักนะครับและก็โดยอย่างยิ่งเฉพาะโดยเฉพาะนาข้าวครับเป็นหลักเช่นเคยครับ สำหรับการคาดการณ์สถานการณ์ล่วงหน้า เจ็ด วันนะครับพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับรวมถึงพื้นที่ภาคเหนือและก็พื้นที่ภาคอีสานช่วงสัปดาห์หน้าเนี่ยต้องเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดเลยนะครับเนื่องจาก ฝุ่นละอองเนี่ย มีแนวโน้มที่จะเพิ่มสูงขึ้นได้ในช่วงสัปดาห์หน้านะครับเนื่องจากสภาพอุตุนิยมวิทยานะครับที่ไม่เอื้อต่อการระบายฝุ่นละอองครับจึงต้องจับตาเฝ้าระวังสถานการณ์อย่างใกล้ชิดนะครับทั้งนี้นะครับก็อยากจะขอความร่วมมือทุกท่านนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการ ลดการปลดปล่อยฝุ่นละอองนะครับงดการเผาในที่โล่งทุกชนิดนะครับรวมถึงหมั่นดูแลบำรุงรักษาเครื่องยนต์ของท่านนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งรถยนต์ดีเซลนะครับให้อยู่ในสภาพที่ดีอย่างสม่ำเสมอนะครับใช้รถโดยสารสาธารณะเพื่อลดปริมาณการจราจรบนท้องถนนครับ ทุกท่านนะครับก่อนออกจากบ้านนะครับสามารถตรวจเช็คค่าฝุ่นละอองได้นะครับผ่านเว็บไซต์หรือว่าแอปพลิเคชัน Air for Thai นะครับ แล้วก็สามารถติดตามข้อมูลข่าวสารที่เกี่ยวข้องกับฝุ่นละอองได้ผ่านแฟนเพจ Facebook ศูนย์สื่อสารการแก้ไขปัญหามลพิษทางอากาศหรือว่าแฟนเพจ Facebook กรมควบคุมมลพิษครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ